ขอเจริญสุข ญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้พวกเรา ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ ปรางกู่ ในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ ถัดจากศาลพ่อพญาแลมา ไม่มากนะ ก็อยู่กับ มีวัด วัดอะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออกนะ อยู่ว่านี่แหละ วัดปางกู่นะอยู่ที่วัดปางกู่ ตอนนี้ก็เป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ ที่สร้างขึ้นในสมัย สมัยขอมนะเป็นอโรคยาสารหรือโรงพยาบาลประจำชุมชนในช่วง พุทธศตวรรษที่สิบแปด โดยได้รับอิทธิพล จากความเชื่อ ของพุทธศาสนานิกายมหายาน นะตอนนี้ เราก็ มาอยู่ที่ ปางกู่ นะเราผ่านมาแล้วสองจุด นะเมื่อเช้านี้ก็อยู่ที่บ้านแท่น นะที่ผ่านมาเราก็มาที่ภูเขียวนะตอนนี้เรามาอยู่ที่ในเมือง นะข้างพ่อพญาแลมาที่นี่นะ นะตรงปางกู่ ทีนี้เราก็พร้อมแล้ว นะทุกท่านนะเราก็น้อม บารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโยขอหลวงปู่อาราธนาบารมีตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า บารมีรวมพระปัจเจกพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหมดพระธรรมพระสงฆ์ บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ได้น้อมนำทุกสรรพดวงจิตสรรพวิญญาณทั้งหลายตั้งแต่สมัย ชัยวรมันที่เจ็ด พุทธศตพุทธศตวรรษที่สิบแปด หรือดวงจิตวิญญาณเราใดก็ตามอโรคยาสารคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสรรพดวงจิตสรรพวิญญาณทั่วทั้ง จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ท่านพ่อพญาแล หรือพญาภักดีชุมพล และลูกหลานบริวารของท่านทั้งหมดไม่มีประมาณทั้งใกล้ก็ดีทั้งไกลก็ดี ขอบารมีหลวงปู่เทน้อมนำสรรพดวงจิตวิญญาณทั้งหลายมาร่วมสวดมนต์จักรพรรดิเพื่อเพิ่มกำลังเพิ่มบารมี ให้กับสรรพดวงจิตสรรพวิญญาณทั้งหมดณ กาลบัดนี้เทอญ พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเมปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู ปัชฌาอาจา ริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายา อิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา
นะโม
โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย
โทโส
โมหจิเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายาคมัทเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโส โมหจิเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาคมัทเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโส โมหจิเต นะสังฆัสมิงปาปะกะโต มายาคมัทเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมิโนปราสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมิโนปราสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมิโนปราสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมิโนปราสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมิโนปราสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณมิโนปราสีสนปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาทิโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังส สีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมุนีนพรัตน์ศรีปรมัตสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อธิทานังวรังคันธังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ลดเสียงจะหน่อย น้อมบารมีในที่หลวงปู่ดูพมปัญโย หลวงปู่ได้น้อมนำสภาดวงจิตสภาวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด ตั้งแต่สมัยยุคเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ด และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอโลกยาสารแห่งนี้ และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไป องค์ พญา ภักดีจุมพลและเจ้าพ่อพญาแหล่และลูกหลานบริวารของท่านทั้งหมดและดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งอาณาบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไป ด้วยบารมีของหลวงปู่ดูพมปัญโย ขอให้หลวงปู่ได้น้อมนำสภาพดวงจิตทั้งหลายมารับบุญรับกำลังจักรพรรดิรับแสงสว่าง ขอให้หลวงปู่ได้ตั้งเป็นกองบุญเจดีย์บุญบริเวณวัด ปางกูแห่งนี้ทั้งหมดเป็นพุทธปฏิมากรของหลวงปู่ดูสูงถึงพรหมโลก หากผู้ใดใครก็ตามได้สวดคาถาจักรพรรดิแผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญนะขอให้สถานที่แห่งนี้เปล่งแสงสว่างปรับภพภูมิได้เองโดยอัตโนมัติตลอดเวลาตลอดกาลทุกเมื่อ จนกว่ารูปลักษณ์เหล่านี้จะสลายเป็นน้ำเป็นผง ด้วยบารมีของหลวงปู่ดูพมปัญโยแผ่ไปไม่มีประมาณสภาดวงจิตวิญญาณทั้งหลายมารับบุญกุศลรับแสงสว่างเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง สา
เพ พุทธา สัพเพ
ธัมมา
สั
สัพเพ สังฆา ภา ลา ปัตตา ปัจเจ กานัน จายังพลัง อา ระหันตา นัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพ เพ สังฆา ภา ลาปัตตา ปัจเจ กา นัน จายังพลัง อา ระหันตา นัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจ กานัน จะยังพลัง อา ระหันตา นัน จะเต เช นะ ราคังคันธา มิ สัพพโส พุทธังอธิษฐา มิ ธัมมังอธิษฐา มิ สังฆังอธิษฐา มิ ขอบารมีหลวงปู่น้อมนำดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด มาถวายชีวิตกับพุทธธรรมสังฆะด้วยกัน พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เบื้องบน
เบื้องบน
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
แด่พระสาวก
แด่พระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอบารมีหลวงปู่น้อมนำสัพพดวงจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลรับบุญกุศลแล้วมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเปิดโชคเปิดลาภเปิดความคล่องตัว หรือโรคภัยไข้เจ็บอันใดวิบากเวรกรรมอันใดของลูกหลานพุทธบมปัญโยทุกท่านทางบ้านก็ดีที่สวด มนต์อยู่ที่นี่ก็ดีนะจากหนักก็ขอให้เป็นเบาจากเบาขอให้หายขอให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อที่จะได้ เวียนว่ายตายเกิดไปสู่ภพภูมิที่ดีๆตราบเท่าเข้าถึงยุควสีตราบเท่าเข้าถึงเมืองแก้วพระนิพพานทุกจิตทุกดวงเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุ